สวัสดีครับทุกคนวันนี้พาทุกคนมาชมบรรยากาศน้องช้างน้อยนะครับ วันนี้ช้างเป็นร้อยเชือกนะครับคุณผู้ชมที่
ของชาวสุรินทร์
รวมตัวกันไว้ที่สนามแสดงช้างครับ วันนี้เรามาคุยกับน้องน้องอะไรครับเชือกนี้
สวัสดีครับเพชรพันล้านครับ
พวกที่มีความชำนาญ
เพชรพันล้านนะครับโอ้โห
ผม เพชรพันล้าน
และใช้ภูมิปัญญาวิชาคชศาสตร์
น้องเพชรพันล้านแล้วก็น้องอะไรต่อครับ
ช้างเผือกแต่โกนจากกรุงศรี
น้องสงกรานต์ครับ
สงกรานต์ครับ
นำน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายคืนสมเด็จพระ
น้องอะไรครับเนี่ย น้องแสงจันทร์ครับ
สุริยะอมรินทร์
เชือกนี้น้องอะไรครับ
จนได้รับการโปรดเกล้าเป็น
แก้วตาเอ้ยคุณคุณน้องแก้วตา
พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์
นี่เชือกนี้น้องอะไรครับ
ปกครองเมืองสุรินทร์
ทองแท้
และชื่อเมืองสุรินทร์
คำแพงโอ้คำแพงดาราได้นี่
เจ้าเมืองดังกล่าว
น้องคำแพง
สุรินทร์เป็นจังหวัดที่คนทั่วไปและ
อันนี้กะละมังครับกะละมัง
ต่างรู้จักกันดีว่าเป็นเมืองช้าง
โอ้ยทำไมสวยจังเลย กะละมังกี่ขวบแล้วครับปีนี้
ศัพท์ชื่อเสียงความยิ่งใหญ่ความน่ารัก
เจ็ดขวบแล้วเนาะโอ
ความแสนรู้
้
ของช้างจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเลี้ยงไว้เสมือนเป็นสมาชิกในครอบครัว
ว้า ว อันนี้ชื่ออะไรครับ
มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว
น้องนโมคุ้นๆมากๆเลยครับสวัสดีครับ
ที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร ในปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้า
โอ้ นี่รัชตะครับคุณผู้ชมอันนี้รัชตะครับ
คณะรัฐมนตรี มีมติ ให้การจัดงานแสดงช้างจังหวัดสุรินทร์เป็นงานประจำปีของชาติจังหวัดสุรินทร์จึงได้จัดงานแสดงช้างขึ้น
โอ้ รัชตะกี่ขวบแล้วครับ แปดขวบแล้วครับโอ
เพื่อเป็น้การอนุรักษ์
อันนี้เหมือนคู่แฝดเลยครับ
วัฒนธรรม
อันนี้เชือก
ประเพณีอันดี
ชื่ออะไรครับเชือกนี้
ระหว่างคนกับช้าง
ดาวมงคล
มาเป็นเวลายาวนาน
นี่ครับคุณผู้ชมตัวจริงเสียงจริงดาวมงคลครับ
เป็นปีที่หกสิบสี่ แล้ว
เอ
และนับแต่บัดนี้
เชือกนี้ชื่ออะไรครับ
ท่านจะได้สัมผัสถึงวิถีชีวิตของชาวสุรินทร์ที่มีต่อช้างในทุกๆด้าน
ฮะ ถุงเงิน
รวมทั้งชมความน่ารักของช้าง
โอ
ผ่านการแสดงที่สวยงามจากการตา
้
ตื่นตาตื่นใจกับช้างป่าร้อยห้าสิบเชือก่
พร้อมซับ นี สาวน้อยร้อยลีลาเราครับมาเจอแล้วมาเจอแล้ววันนี้
โดยถ่ายทอดเรื่องราวผ่านการแสดงที่จะได้นำเสนอให้ทุกท่านได้รับชม
ตัวจริงเนาะสวัสดีครับคุณพ่อ สวัสดีครับสาวน้อยร้อยลีลา
บัดนี้ ช้างและผู้แสดงพร้อมแล้ว
โอ้
ผมขอเปิดการแสดง
น่าจะตื่นเต้นตื่นเต้นไหมเนี่ย
ช้างประจำปีพุทธศักราช
เดี๋ยวมีชุดตื่นเต้นกว่านี้
โอ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดณบัดนี้
ยัง้มีชุดตื่นเต้นกว่านี้
ครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านประธานในพิธีท่านกิติสัตย์ซื่อค่ะซึ่งท่านได้กล่าวต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างเป็นทางการค่ะ
โอ้ ผมเพิ่งเคยเห็น ช้างเยอะมากเลยครับปีนี้ เชือกนี้ชื่ออะไรครับ
ขอบพระคุณท่านประธานในพิธีอย่างสูงยิ่งครับเป็นการ
น้องอะไรนะ
น้องมินนี่ครับ
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่จังหวัดสุรินทร์ของเราครับ
มินนี่
บิลลี่บิลลี่
ค่ะและลำดับนี้นะคะ
มินมินนี่ครับ
มินนี่ มินนี่
ช้างของเรานะคะก็จะได้นำกลองนำนำ ไม้ตีกลองนะคะลั่นกลองชัยนะคะ เราจะนับพร้อมกันนะคะห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ลั่นได้เลย น่ารักมากๆเลยนะคะขอเสียงปรบมือดังๆนะคะ ให้กับพลายสตางค์นะคะ
Show opening ceremony.
先生们、女士们，我们四年大庆节的活动正式开始。
เยอะมากเลยครับคุณผู้ชม ช้างช้างน้อยน่าจะสิบปีลงมาเนาะอันนี้ครับ ควานก็หล่อนะครับเอ้ยควานก็หล่อ
และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ
เอ้าเชือกนี้ทำไมคุ้นจังเลย
ท่านประธานในพิธีและช้างทุกเชือก้
สวัสดีครับ โอ เป็นผู้บ่าวแล้ว
พร้อม คณะผู้แสดงทุกทุกคนนะคะ
Ladies and gentlemen, another round of applause for the chairperson of the ceremony and the elephants this year and all the performers here this year. Thank you very much.
พาดหลายแท้
ครับลำดับต่อจากนี้ไปนะครับ
อู้เชือกเล็กๆน่ารักมาก
ค่ะและหลังจากนี้นะคะท่านประธานในพิธีนะคะจะได้ ไปลงที่เกยช้างนะคะเพื่อรับชมการแสดงช้างในปีนี้ค่ะ
วันนี้ช้างมากมายเหลือเกินครับมาหลากหลายเชือกร้อยกว่าเชือกเลยทีเดียวนะครับ
ไปแล้วครับคุณผู้ชม กลับแล้วครับทีนี้
So now the chairperson of the ceremony will proceed down on the elephants and watch the elephant shows. And in a few moments, we are going to start the elephant show officially. So please wait and see our show.
ช้างทุกเชือกนะถือว่าเป็นช้างดารานักแสดงนะคะจะได้เข้าสู่บทบาทการแสดงตลอดการแสดงช้างในปีนี้อย่างแน่นอนค่ะ
ขอบคุณนะครับขบวนท่านประธานพร้อมด้วยท่านผู้มีเกียรติตอนนี้กำลังเดินทางออกไปด้านนอกเพื่อจะเตรียมความพร้อมมาเปิดการแสดงนะครับณบริเวณสนามแสดงช้างแห่งนี้ครับ
接下来我们大型的演员来准备表演了，呃，请大家收看。
So let me make announcement about four times the elephant this year, the elephant is
ว้าว ผมสวยจังเลย อันนี้ชื่ออะไรครับ
last year. Last year was, there was only one hundred fifty
อู้ น่ารักครับน่ารักครับ
elephants, but this year there are altogether one hundred sixty elephants to, to, to participate in the show.
สำหรับการแสดงช้างในปีนี้นะคะจะขึ้นเป็นปีที่ หกสิบสี่ นะคะภายใต้ความยิ่งใหญ่ของการร่วมแรงร่วมใจของทุกภาคส่วนในเมืองสุรินทร์ของเราค่ะ
ครับผมเป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกสารทิศครับเข้ามายังบ้านของเราครับและที่สำคัญที่สุดเราในนามเจ้าภาพจังหวัดสุรินทร์ก็จะยิ้มต้อนรับทุกท่านและพาทุกท่านชมความน่ารักของน้องช้างครับ
As the sixty-fourth year of the Surin Elephant uh, Show, we are more than ready to welcome everyone to join in our great uh, greatest ceremony this year. And we are now almost ready The show, please stay tuned and enjoy the show.
今年的大象节的活动和表演，我们包括一百六十头的大象非常的比一年比一年多的。那么呢，请大家在收看我们的可爱性和坚强性的数年的大象，请大家等待收看。
เราวาดหวังว่าในการซ้อมใหญ่ในครั้งนี้นะคะ จะเป็นประตูด่านแรกในการที่จะเปิดรับทุกท่านนะคะได้มาเยือนเมืองสุรินทร์แล้วก็มาชมการแสดงช้างในวันที่ สิบหก และวันที่ สิบเจ็ดซึ่งเป็นวันแสดงจริงของปีนี้นะคะ
สวัสดีครับคุณตา โอ้ กี่ปีแล้วนี่ครับมาร่วมงานช้าง
โดยก็จะให้ทุกท่านนะคะได้มีส่วนร่วมเป็นประชาสัมพันธ์ให้กับจังหวัดสุรินทร์ของเราอีกด้วยค่ะ
โอ้ ตั้งแต่ศูนย์หนึ่ง ตั้งแต่ศูนย์หนึ่ง มาหกสิบเจ็ดหกสิบหกครั้งละ
ครับผมซึ่งวันที่สิบหกและ สิบเจ็ด นะครับ ก็จะเปิดการแสดงตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาถึง
หกหกสิบกว่าครั้งแล้วเนาะครับ หกสิบสี่
สิบสองนาฬิกาครับ
หกสิบสี่ครั้ง
พิเศษกว่าทุกปีเลยที่ผ่านมาครับ จะมีการถ่ายทอดแล้วก็เล่าขานตำนานความภาคภูมิใจ
สวัสดีครับคุณลุง โอ้ปีนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยมาร่วม
ให้ ลูกหลานคนสุรินทร์ครับผ่านบทบาทการแสดง
มาร่วมงานช้างนี่
ดีแล้ว
นักแสดงขวัญใจมากความสามารถลูกหลานคนสุรินทร์ร่วมกับน้องช้างผู้เฉลียวฉลาดด้วยครับ
ดีแล้วเนาะ สุดยอดเลย สวัสดีครับคุณลุง
สวัสดีครับ
ค่ะสำหรับการแสดงในปีนี้นะคะ
อ่ามาร่วมมาร่วมงานช้างนี่กี่ครั้งแล้วครับปีนี้
มีทั้งสิ้นห้าองค์ด้วยกันค่ะ
โอ้มันนานเยอะเหมือนกันนะ
ในองค์ที่หนึ่งชื่อองค์ว่ามหัศจรรย์ตำนานเล่าขานสู่ความภาคภูมิใจ
เออแต่เพิ่งได้บรรจุมาก็หนึ่งปีแล้ว
ครับ
ค่ะ
โดยจะเป็นการนำเรื่องราวของเนียงตัวสตาร์ครับ
แต่ที่ผ่านมาก็เยอะแหละ ทุกงานแหละ
ครับ
นางผมหอมธิดาแห่งพญาช้าง
เออมาทุกงานนี่แหละที่
สุดยอดเลยครับ
เผือก มาถ่ายทอดโดยน้องแตงโมครับนักร้องประจำวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนสังขะ
อ่า แต่งจุดแต่หมอเท่าแล้วให้เป็นหมอเท่า อ่าแต่ปีนี้เขาก็ได้บรรจุแล้วเรียบร้อยแล้วหนึ่งปีกว่าแล้ว
แชมป์ชิงช้าสวรรค์ สองพันยี่สิบ
ครับ
ปีกว่าแล้วที่มาแทน
สี่และก็นักแสดงสมทบอีกมากมายเลยนะครับ
แต่นี้ไม่ได้มาแทนแล้ว
ครับ
มามาทำ
Ladies and gentlemen, this
เองเลยมาเอง
โอ
year event we have altogether five acts, and the first act is under the name The Marvelous Legend of Pride, featuring the tale of
ทาง้การเขา ให้ เป็น อ่า หมอ เฒ่าประจำ อยู่ที่หมู่บ้านช้าง เลย
สุดยอดเลยครับ
Niang Star, also known as uh, Nang Pom Hom, the daughter of the great white elephant Lord.
ครับ ก็เคยแต่ก่อนก็ ถ้ามันมีประสบการณ์นี้เขาก็ไม่ให้เป็น อืม
我们的表演啊，包括五个部分啊。第一部分
อ๋อขอบคุณครับ
ทำไมไม่ทำไมเหงื่อไหล
就是我们古代
ขอบคุณครับวันนี้รู้สึก
念多。
ยังไงครับ
อ่ารู้สึกว่าว่าปีนี้ปลื้มมากเลยอลังการ
และสำหรับองค์ที่สองนั้นนะคะชื่อองค์ว่า
อลังการเนาะอ
ใช่
ยิ่งใหญ่
๋อ
เห็นทีมงาน
รอยทางรอยกตัญญูตาพระยาสุรินทร์ภักดีค่ะ
อ่าหมู่บ้านช้างทุกท่านมาแล้วก็ปลื้มใจ
ครับ
ครับผมหรือว่าพะเล
ปลื้มใจมากๆ
ขอบคุณครับ
ช้างนั่นเองครับเป็นการจัดทัพช้าง หนึ่งร้อยห้าสิบ เชือกครับ เข้าปราบกบฏของเจ้าเมืองประทายสมันในสมัยนั้นครับ
Ladies and gentlemen, Act two is under the name The Noble Path of Phraya Surin Phakdi, Gratitude or the Elephant Sea, showcasing a parade of one hundred fifty elephants reenacting.